ค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็ เป็นคลิปที่ว่าเลี้ยงแพะนะคะ เป็นแพะอยู่บ้านนะคะ แพะอยู่บ้าน ก็ฝรั่งอยากเลี้ยงแพะว่าซั่น อันนี้ก็เป็นบ้านแพะนะคะ บ้านแพะ ก็ซื้อประมาณสี่หมื่นจ้ะพ่อเพิ่นซื้อสี่หมื่นนะ นี่ค่ะ ราคาสี่หมื่นก็ได้ประมาณนี้นะคะบ้านเก่าเขานะเขาขายบ้านเก่าให้ อันนี้ก็เป็นหลานชายค่ะหลานชายก็ขับรถนะคะขับรถแบบว่าไปเอาไอ้ ใบกระถินพวกอาหารนะคะอาหารให้แพะนะคะก็หลานชายนี่ก็ขยันจ้ะซอยงานพ่อกับแม่ ซอยงานตากับยายใส่หยังก็บ่เคยบ่นเลยนะคะ ขับรถได้ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจ้ะขับรถไถค่ะ เก่งอยู่ อันนี้ก็ขับไปก็ไปเอา ไปเก็บว่าซั่นว่าไปเก็บ ใบกระถินว่าซั่น แพะนี่ก็ กินหญ้านะคะกินหญ้ากินอาหารกินง่ายค่ะเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เอามาจากไอ้จังหวัดเลยนะคะ ถ้าเกิดผู้ใดต้องการที่อยากจะเลี้ยงแพะนะคะก็ติดต่อพินได้เลยนะคะเดี๋ยวพินก็สิมี เอ่อเขาเรียกหยังอะนายใหญ่นะคะไปส่งแพะให้นะคะการเลี้ยงแพะทุกมื้อนี่ก็เป็นธุรกิจเสริมได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ปล่อยปล่อยนะคะปล่อยแพะออกมากินอาหารนะคะ ก็ซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะก็ซื้อไว้ปีที่แล้วแล้วแพะอันนี้ก็ประมาณกลางปีนะคะ กลางปีใดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงประมาณนี้แหละค่ะกันยา สิงหากันยาเนี่ยค่ะ แพะนี่ก็เขาต้องการความสูงกับเขาอยู่บ้านนะคะเป็นกับแปลกคือกันว่าเออแพะนี่ อยู่บนที่สูงนะคะชอบบ้านนะคะ ก็เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ ตอนแรกก็เอาตอนแรกว่าจะซื้อมาว่าจะเอาไปไว้เอ่อ ที่ที่พินซื้อนะคะว่าจะไปสร้างไว้ที่ที่พินซื้อก็เลยเปลี่ยนไปไว้ที่ไอ้ของพ่อนะคะ ที่ไอ้ที่นานะคะ ที่นา ที่นาพื้นที่นี่ก็ ดูซะมึงเขากระโดดกินอาหารนะคะบ่บ่ได้กลัวเลยค่ะ กลัวก็ตกสระสระนี่ก็สิประมาณเอ่อสองไร่นะคะ ขุดสระประมาณสองไร่ค่ะ ขุดสระไว้ตอนแรกมีปลามีหยังกะ เลี้ยงนะคะเลี้ยงทุกชนิดค่ะพวกปลานิลปลาหยัง พวกผักสวนครัวสิก็ก็มีนะจ๊ะเนาะ ที่นี่ก็จะประมาณที่นาเนี่ยค่ะประมาณยี่สิบสองไร่นะคะแล้วก็ อ่าซื้อเพิ่มนะคะซื้อเพิ่มเมื่อปีที่แล้วนะคะก็บ่ ประมาณที่พินซื้อที่นั่นล่ะ หกไร่นะคะซื้อเพิ่มนะคะต่อกันไปนะคะหกไร่ ก็ถือว่างามค่ะเห็นว่าเขาอยากขายก็เลยว่าเออว่าซื้อไว้พ่อเพิ่นอยากได้พ่อเพิ่นก็เลยซื้อไว้นะจ๊ะเนาะแต่ว่ามันเป็นของพินหรอกของพ่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพ อันนี้ก็เป็นไก่ค่ะ เลี้ยงไก่ค่ะ ก็จะมีพี่ชาย บ่แม่นพี่ชาย มีพี่เขยค่ะ ดูแล แล้วก็มีหลานชายล่ะค่ะ ดูแล นาบัวก็มีนะคะ นาบัว นาบัวก็สิประมาณสองไร่เลยนะคะ นาบัว เดี๋ยว จะได้กลับไปนาบัวเนี่ยค่ะ อยู่ซ้ายมือค่ะ ประมาณสองไร่หรือสามไร่นะคะ นาบัว ก็ได้เก็บบัวขายอยู่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน้า นี่ค่ะ อันนี้คือนาบัวนะคะ ขวามือ คนถ่ายคลิปก็ ถ่ายเร็วค่ะ ให้หลานชายส่งคลิปมาให้ อันนี้ก็จะเป็น หมากฝรั่งนะคะ หมากสีดาบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ มีหยังก็ปลูกไว้อะเนาะจ้ะเนาะ หญ้านี่เขาก็จะกินหญ้าแล้วปล่อยไม่กินหญ้านี่ค่ะ แพะนะคะ ถ้าเกิดมีหญ้า ก็ดีค่ะ บ่ได้แบบว่าไปหาอาหารไกลนะคะ ก็หาแถวนั่นแหละค่ะ ป่าบัวนี่ก็ขายได้นะคะ ป่าบัวนี่ค่ะ เห็นบ่คะ อยู่ซ้ายมือล่ะค่ะ ก็ขายได้ก็ถือว่าเออเป็น เป็นรายได้เสริมได้อีกนะคะ แพะนี่ก็ซื้อมาประมาณสิบ เอ่อ สิบสามตัวค่ะ แพะซื้อมาสิบสามตัวนะคะ แล้วที่นี่เขาก็ออกลูกได้ ออกลูกได้เจ็ดแปดตัวเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขา เขาออกลูกแฝดนะคะ ออกลูกแฝดสองคู่นะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะรวมแล้วก็สิบ่ ประมาณสิบเก้ายี่สิบตัวแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะเนาะ น่ารักค่ะเนาะ เนาะ แพะเนาะ แพะนี่อ่ะ เขาเอิ้นอิหยังไง เขาเอิ้นไอ้เนยนะจ๊ะเนาะ เนยแพะ พวกนมแพะน่ะจะแพงเด้อจ้ะ แพงกว่านม นมงัวว่าซั่นเขาว่า แพงกว่านมงัวจ้ะ แล้วมีประโยชน์กว่านมงัวนะจ๊ะเนาะ ที่พินเคยได้ยินมานะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็ ได้ยินมาแบบนี้ค่ะ ก็หากินตามเข้าไปละจ้ะ ก็มีออกลูกนะคะ ก็มีออกลูก อ่า ล่าสุดก็ ซื้อน้องดาวนะคะ น้องดาวนะคะ น้องดาว นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าบัวนะคะ ถ่ายเร็วนะคะ <laughs> ถ่ายเร็วเกิน ค่ะ ถ้าเกิดใครบ่รู้ว่าจะเฮ็ดอาชีพอิหยังนะคะ อาชีพเสริมนะคะ กะ นี่ค่ะ ก็แนะนำนะคะ เป็นอาชีพเลี้ยงแพะได้นะคะ กะตอนที่ซื้อมาบ่ทันได้บอกราคานะคะ ตอนที่ เอ่อ พ่อเพิ่นซื้อมาสิบสามตัวนะคะ กะราคาของเขาก็ประมาณ อ่า หกหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นเนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีทุนกะ ซื้อ ซื้อ ซื้อแม่ไว้นะคะ ก็ซื้อ ซื้อตัวแม่มาเดี๋ยวกะ ก็ขยายพันธุ์เอานะคะ เดี๋ยวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราก็บ่ต้องซื้อหลาย มีทุนน้อยก็ซื้อน้อยไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดนี่ก็เขาก็ออกลูกนะคะออกลูกปีปีละสองครั้งคิดว่านะคะปีละสองครั้ง แม่หนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดโชคดีก็จะได้ลูกแฝดค่ะได้ลูกแฝด แฝดออกบ่อยค่ะ ดูจ้ะ ปีน กระโดดกินนี่บ่ได้กลัวตกสระเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดตกสระนี่ก็ ไม่เหลือเลยนะจ๊ะ เขาชอบกระโดดเนาะแพะ ค่ะก็ยังว่านะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะ เลี้ยงแพะก็ติดต่อพินได้นะคะพินก็จะแนะนำอ่า นายใหญ่นะคะแนะนำนายใหญ่ให้ได้รู้จักหรือว่าติดต่อในการซื้อขายนะคะ ก็ติดต่อพินได้ค่ะ เป็นอาชีพเสริม ได้ดีค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเลี้ยงก็ศึกษาก่อนก็ได้ค่ะศึกษาก่อนถ้าเกิดว่าโอเคหรือหยังแล้วก็จั่งค่อยแบบว่าตัดสินใจซื้อนะคะ ก็หากินตามประสาเขาละจ้ะ อิ่มแล้วก็ อันนี้เขาคอกเขาเขาบ้านเขา สระน่ะก็ลึกอยู่นะคะสระ ลึกอยู่ค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะนาบัวนี่ก็เห็นชัดแล้วค่ะนาบัว นาบัวก็เป็นอาชีพเสริมได้ เกษตรผสมผสานกันไปละจ้ะเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านเฮาก็มีความสุข แบบนี้แหละค่ะ ได้อยู่บ้านเฮาก็ ผักอิหยังก็บ่ได้ซื้อค่ะก็ปลูกกินเอา ปลอดสารพิษไป นะคะก็ อันนี้ก็เขามากิน ยอดกฐินของเขาล่ะค่ะยอดกฐินใบกฐินของเขาล่ะค่ะ มีหญ้าธรรมชาติกินนะคะก็อ้วนอุดมสมบูรณ์ ฝรั่งก็บอกกลับบ้านฉันจะไปเลี้ยงแพะนี่แหละว่างั้นนะจ๊ะเนาะ ก็เว้ากันไปนะจ๊ะจักยามใดจะได้กลับนะจ๊ะ บอกว่าตอนนี้ให้พ่อเธอให้พี่เขยเธอเลี้ยงไปก่อนว่าซั่นว่า แล้วถ้าเกิดเรากลับไปแล้วค่อยว่ากันว่าซั่นว่า ได้แต่วาดฝันไว้แล้วจ้ะเนาะคนเนาะ คือว่าแล้วจ้ะคนเราก็อยู่ได้เพราะความหวังนี่แหละ <laughs> บ่มีความหวังก็อยู่บ่ได้คือว่าทุกคนก็มีความหวังกันทุกคนนะจ๊ะเนาะ หวังเกินไปก็บ่ได้อีก ก็ต้องเผื่อนะจ๊ะเนาะ ก็ต้องเผื่อใจเผื่ออิหยังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเราแหละนะจ๊ะเนาะ เผื่อไว้เผื่อใจเผื่อหยังไว้ หากเกิดผิดพลาดหรืออิหยังเราก็ได้ เออ บ่เสียใจหลาย อิหยังก็ต้องเผื่อใจไว้ทุกอย่างนะจ๊ะ บ่ว่าจะเป็นความรักอิหยังนะจ๊ะเนาะ เผื่อใจไว้ ค่ะก็มีมาให้ชมแค่นี้ล่ะจ้ะ ถ้าเกิดใครเห็นว่ามีประโยชน์หรือว่า อ่า ดีก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะคะ ก็สิมีเรื่องราวดีๆ มีเรื่องราวมีประโยชน์ก็จะได้ แชร์ให้กันชมแบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณ YouTube เก่า YouTube ใหม่ค่ะ